สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉัน อาจารย์ฟาง เรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้ เป็นเรื่องราวของคุณยายสุวรรณแจ้งมงคล ท่านได้ตายไปชั่วขณะ แล้วฟื้นขึ้นมา ช่วงที่จิตวิญญาณถอดออกจากร่างไปนั้น เป็นเวลากลางคืน เป็นเวลาที่กำลังนอนพักผ่อนอยู่ หลังจากฟื้นคืนชีพอีกครั้ง ท่านได้เร่งทำบุญสร้างกุศลอย่างหนัก เพื่อปรารถนาสุคติภพเป็นที่หวังเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คุณยายสุวรรณมีอายุได้ สามสิบ ปี ท่านเรียนจบพยาบาลและได้ทำงานตามแขนงอาชีพที่ศึกษาเล่าเรียนมา ขณะที่มีอายุได้ สามสิบ ปี ท่านได้ป่วยเป็นโรคตับอักเสบ และป่วยเรื้อรังด้วยโรคร้ายประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือน จนกระทั่งถึงเดือนเมษายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย คืนหนึ่ง ขณะที่นอนพักผ่อนอยู่จู่ๆก็เกิดอาการไม่สบายอย่างกระทันหัน หัวใจสั่น หายใจไม่ออก แล้วก็เกิดหน้ามืดหมดสติไป คุณยายสุวรรณเล่าว่ามารู้สึกตัวอีกครั้ง แปลกใจมากที่รู้สึกตัวเบาโหวงโหวง เหมือนกับกำลังลอยอยู่บนพื้น ใกล้ๆตัวมีชายสองคน รูปร่างหน้าตาเหมือนคนธรรมดาทั่วไป แต่แต่งกายคล้ายกับข้าราชการ คือได้สวมเสื้อผ้าสีกากีเนื้อผ้าหยาบๆเหมือนกระสอบป่าน ชายทั้งสองเดินเข้ามาจับแขนคุณยายสุวรรณไว้คนละข้าง โดยไม่ได้แสดงกิริยาท่าทาง หรือวาจาข่มขู่บังคับแต่อย่างไร แต่ว่าคุณยายสุวรรณรู้สึกตัวว่าตัวเองอยู่ภายใต้อำนาจการควบคุมบังคับของคนทั้งสอง มีความยำเกรงและไม่คิดขัดขืน ชายสองคนได้พาคุณยายสุวรรณไปยังที่แห่งหนึ่ง เสมือนผู้ใหญ่กำลังหิ้วปีกเด็กๆไปฉะนั้น และเป็นการไปอย่างรวดเร็ว จะว่าวิ่งก็ไม่ใช่ จะว่าเหาะก็ไม่เชิง เพียงวูบเดียวก็มาถึงสถานีรถไฟแห่งหนึ่ง จากนั้นได้นำตัวคุณยายขึ้นไปบนตู้รถไฟ ภายในตู้รถไฟมีคนอยู่แน่นขนาด คุณยายสุวรรณสังเกตดูผู้คนเหล่านั้น รู้สึกว่าแต่ละคนดูเหมือนจะไม่อยากจะมาที่นี่ หากแต่ถูกบังคับให้มา รถไฟเคลื่อนออกจากสถานีแล่นไปด้วยความเร็ว กระทั่งมาหยุดที่สถานีจุดหมายปลายทาง ทุกคนที่อยู่บนตู้รถไฟถูกต้อนลงมา รวมทั้งคุณยายสุวรรณด้วย บริเวณสถานีรถไฟแห่งนี้มีลักษณะเป็นห้องโถงกว้างใหญ่มหึมา และมีผู้คนมากมาย ทั้งที่เพิ่งลงมาจากรถไฟ และคนที่อยู่ก่อนแล้ว คนส่วนใหญ่นั่งอยู่บนพื้น บางคนก็แต่งตัวดี บางคนไม่มีเสื้อผ้าสวมใส่ ส่วนคุณยายสุวรรณรู้สึกงุนงง ทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ยืนเคว้งคว้างอยู่ ต่อมาได้มีคนคนหนึ่งยกเอาม้านั่งเป็นไม้ยาวๆ มาวางให้ และบอกสั้นๆว่า เจ้านั่งบนนี้ คุณยายสุวรรณก็ทรุดตัวลงนั่ง พร้อมกับคิดในใจว่าตนเองยังได้รับเกียรติกว่าคนที่นั่งราบกับพื้น เมื่อเหลียวมองไปรอบๆ ตัวก็เห็นเพื่อนนักเรียนสมัยเรียนชั้นประถมมาด้วยกัน ชื่อจื่อลัง เธอผู้นี้ตายไปตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี เพราะเป็นไข้ทับฤดู กำลังนั่งอยู่บนพื้น จื่อลังเห็นคุณยายสุวรรณก็รีบลุกขึ้น แล้วเดินเข้ามาหา ถามคุณยายว่า เธอมาอย่างไร ไม่ทราบ เข้าไปรับตัวมา คุณยายสุวรรณตอบ จือลังไม่ซักถามหรือชวนพูดคุยต่ออีก เธอเดินกลับไปทรุดนั่งที่เดิมด้วยท่าทางเศร้าซึม ครู่หนึ่งมีคนยกถาดอาหารมาให้ พร้อมกับขันใส่น้ำ แล้วบอกห้วนๆว่ากินเข้าไป เดี๋ยวจะหิว คุณยายสุวรรณมองไปที่สำรับกับข้าว ไม่เห็นมีช้อนสำหรับตักข้าวตักแกง จึงได้ถามว่าไม่มีช้อนมาให้ด้วยหรือ คนยกอาหารพูดเหมือนตวาดว่า ไม่ทำมานี่ แล้วจะให้ไปเอาช้อนที่ไหนมาตักให้กินล่ะ พอได้ยินคำตอบ คุณยายสุวรรณใจหายวูบ เพิ่งรู้ตัวเดี๋ยวนั้น ทันทีว่าตัวเองตายแล้ว นึกเสียดายที่ทำบุญทำกุศลมาน้อยเกินไป เมื่อตายไปแล้วจะทำอะไรก็ทำไม่ได้อีก ขณะเดียวกันก็เกิดความทรงจำได้อีกว่า เวลาทำบุญวันเกิดทุกปี ได้ถวายสังฆทาน จัดของทำบุญครบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอาหารหวาน อาหารคาว น้ำ แก้ว ถาด กระโถน ถังน้ำ และของอื่นๆ เพื่อประโยชน์ของสงฆ์ แต่ไม่เคยถวายช้อนเลย เวลานั้นชายสองคนซึ่งคุมตัวพามา ไม่รู้ว่าหายไปไหนทั้งคู่ คุณยายสุวรรณรู้สึกหิว จึงเริ่มกินข้าว โดยใช้มือเปิบกิน แต่กลืนข้าวได้ไม่กี่คำ ก็กลืนไม่ค่อยลง เนื่องจากคิดเสียใจที่ว่าตัวเองขณะมีชีวิต ทำบุญทำกุศลมาน้อยเหลือเกิน ครั้นถึงเวลานี้ก็ไม่มีโอกาสจะทำบุญสร้างกุศลได้อีกแล้ว เวลานั้นคนอื่นๆที่นั่งอยู่บนพื้น รวมทั้งจื้อล้าง ต่างพากันจ้องมองคุณยายสุวรรณกินข้าวด้วยท่าทางหิวโหย เมื่อกินข้าวไม่ลง คุณยายก็ยกขันน้ำขึ้นมาดื่ม พอวางขันน้ำลง คนที่อยู่ใกล้ๆ และจื้อล้างเอ่ยปากขอน้ำดื่มบ้าง คุณยายสุวรรณก็อนุญาต พวกนั้นรีบยื่นมือมาจะคว้าขันน้ำ แต่พอแตะขันน้ำกลับสะดุ้งโหยง กระตุกมือกลับทุกคน บอกว่าขันน้ำร้อนราวกับไฟยกไปดื่มไม่ได้ ผู้ที่ยกถาดอาหารมาให้คุณยายสุวรรณกล่าวว่า ดื่มกินของคนอื่นไม่ได้ ของใครของมัน แล้วสั่งคุณยายสุวรรณให้คอยอยู่ที่นี่ อย่าไปไหน อีกสักครู่เขาจะกลับมา คุณยายก็นั่งคอยตามคำสั่ง นั่งอยู่ไม่นานก็เกิดปวดปัสสาวะขึ้นมา จึงลุกขึ้นออกเดินไปหาที่ปัสสาวะ ไปถึงประตูยังไม่ทันออกไป ก็มีชายคนหนึ่งวิ่งมาจับแขน พูดเหมือนตะคอกว่าจะไปไหน จะไปปัสสาวะ คุณยายสุวรรณตอบ ไปไม่ได้ ต้องอยู่ที่นี่ จะไปไหน ต้องขออนุญาตก่อน จะทำอะไรตามใจชอบไม่ได้ ชายคนนั้นกล่าวอย่างมีอำนาจ แล้วชายคนนั้นก็ควบคุมคุณยาย พาออกนอกประตูไป ขณะที่เดินไปด้วยกันนั้น คุณยายสุวรรณเห็นสถานกักขังผู้คนจำนวนมาก เรียงรายอยู่สองฟากทางที่กำลังเดินไป สถานกักขังดังกล่าว มีลักษณะเหมือนสุ่มไก่ แต่มีขนาดใหญ่โตมหึมา ไม่เคยพบไม่เคยเห็น คนที่แออัดยัดเยียดอยู่ภายในสุ่มไก่ยักษ์ มีกิริยาท่าทางเศร้าหมอง บางคนก็หวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด ไม่ทราบว่าพวกเขาเหล่านี้ไปทำผิดคิดร้ายอะไรมา จึงได้ถูกนำตัวเอามากักขังไว้เช่นนี้ คุณยายถูกนำตัวไปถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ก็ถูกปล่อยให้ไปปัสสาวะจนเรียบร้อย เมื่อกลับออกมาก็พบกับชายสองคนที่นำตัวมาจากบ้าน ชายคนหนึ่งถามว่าอยากดูอะไรบ้างไหม ไม่อยากดูอะไร คุณยายตอบ มาแล้วก็ต้องไปดูเสีย จะพาไปดูสักสองแห่ง ชายคนหนึ่งพูดห้วนห้วน คุณยายสุวรรณไม่อยากไปดูอะไรก็จริง แต่ไม่อาจจะขัดขืนคำสั่งของชายคนนั้นได้ จำใจต้องเดินตามไป เดินไปได้สักพัก ก็ถึงที่คุมขังอีกแห่งหนึ่ง มีลักษณะคล้ายกรงมหึมา แต่ไม่มีหลังคา มีผู้ชายต่างวัยจำนวนมากอยู่ภายในคอกนั้น พวกผู้ชายหรือนักโทษทุกคนต่างชกต่อยกันชุลมุน หน้าตาแตกเป็นแผลยับเยินจนเลือดไหลโซม มีเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวไม่ขาดระยะ แต่ที่น่าประหลาด พวกเขาไม่ยอมเลิกชกต่อยต่อสู้กัน ทั้งๆที่ดูแล้วว่าน่าจะหมดแรง แทบยกมือยกเท้าไม่ขึ้น และได้รับบาดเจ็บอย่างมากก็ตาม คุณยายสุวรรณคิดในใจว่า ทำไมคนพวกนี้ถึงได้มาต่อสู้กัน เช่นนี้หนอ เพียงแค่คิด ชายสองคนกลับยังรู้ความคิดโดยตลอด คนหนึ่งอธิบายให้ฟังว่า นี่แหละ บาปที่ชนไก่ ชนวัว ชนควาย เมื่อตายก็ต้องมาอยู่ที่นี่แหละ ต้องต่อสู้กัน ชกต่อยกันแบบนี้ จนกว่าจะสิ้นกรรม จากนั้นชายสองคนก็พาคุณยายสุวรรณไปยังสถานที่อีกแห่งหนึ่ง เป็นถ้ำหรืออุโมงค์ที่มืดสนิท มองเข้าไปไม่เห็นอะไรเลย อากาศภายในถ้ำหนาวเย็นจนยะเยือก และมีเสียงร้องดังระงมออกมาจากภายในถ้ำตลอดเวลา เสียงร้องโหยหวนที่ได้ยินบ่งบอกถึงความเจ็บปวดรวดร้าวทรมานอย่างแสนสาหัส แสดงว่าผู้ส่งเสียงเป็นที่น่าเวทนากำลังถูกลงทัณฑ์อันอย่างหนักแน่นอน ชายผู้ควบคุมคุณยายคนหนึ่งได้อธิบายว่าที่ได้ยินเสียงนี้คือพวกที่ทำบาปฉ้อราษฎร์บังหลวง ใช้อำนาจหน้าที่โกงกินเงินของประเทศชาติ เท่ากับโกงประชาชนคนทั้งประเทศ เป็นกรรมชั่วที่หนักที่สุด แล้วชายผู้ควบคุมคุณยายก็ถามว่าอยากจะดูอะไรอีกไหม คุณยายรีบตอบว่าไม่อยากจะดูอะไรอีกแล้ว เพราะเพียงเท่านี้ตัวเองก็รู้สึกหวาดเสียวสยดสยองเหลือจะกล่าว ชายคนหนึ่งพูดว่าดีแล้วถึงเวลาจะส่งเจ้ากลับเมืองมนุษย์ เห็นแล้วใช่ไหมว่าคนที่ก่อกรรมทำชั่วทำบาปขณะยังเป็นคนมีชีวิตอยู่ เมื่อตายแล้วจะต้องมาพบกับความทุกข์ทรมานอย่างไรบ้าง เพราะฉะนั้นขณะที่มีชีวิตควรตั้งหน้าตั้งตากระทำแต่ความดี สร้างกุศลผลบุญเอาไว้มากๆ เวลาตายจะได้ไม่ต้องมาอย่างที่ลำบากเช่นนี้ อีกคนก็บอกว่าอีก ยี่สิบเก้า ปี ฉันจะกลับไปรับ จากนั้นชายสองคนก็ได้พาคุณยายสุวรรณกลับมาตามทาง อีกเส้นทางหนึ่ง สองฟากทางมีคนมากมายทั้งชายหญิง บ้างก็นอน บ้างก็นั่ง ใบหน้าเศร้าหมองอย่างคนที่กำลังมีทุกข์หนัก เสื้อผ้าขาดวิ่น เนื้อตัวสกปรกมอมแมม บริเวณที่คนจำนวนมากอยู่กันอย่างแออัดเบียดเสียดนั้น เป็นที่ราบโล่ง ไม่มีบ้านเรือนอยู่อาศัย ไม่มีแม้กระทั่งต้นไม้ใบบัง พอที่จะให้ความร่มรื่นแม้แต่ต้นเดียว ชายที่ควบคุมคุณยายอธิบายให้ฟังว่า พวกนี้เวลามีชีวิตอยู่ ไม่เคยทำบุญทำทาน เป็นคนตระหนี่ในเรื่องบุญทาน ตายไปแล้วจึงต้องมาอยู่ที่นี่ ตากแดดตากฝน ทนทุกข์ทรมานดังที่เห็นอยู่นี้ เมื่อพวกนี้อยู่จนครบกำหนดกรรมขั้นแรกของตนแล้ว ก็จะต้องไปรับบาปกรรมที่ตนเคยทำเอาไว้อีก และจะได้รับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสยิ่งกว่านี้ คุณยายสุวรรณขณะนั้นมีแต่ความรู้สึกหดหู่ อ่อนเปลี้ยเพลียใจ แทบจะย่างก้าวเดินไม่ไหว ครุ่นคิดแต่ว่าเราทำบุญมาน้อยนัก เมื่อตายแล้วเงินทองที่มีอยู่ ข้างหลังก็ช่วยอะไรเราไม่ได้ ถึงใครจะทำบุญอะไรให้เรา ก็ไม่เหมือนที่เราทำด้วยตัวเอง ชายสองคนรู้ว่าคุณยายสุวรรณคิดอะไร คนหนึ่งพูดด้วยเสียงเมตตาปราณีว่า เธอกลับไปยังมีโอกาสทำบุญอีกนะ คนที่ตายไปแล้วไม่สามารถฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาได้อีก ย่อมหมดโอกาสจะแก้ตัว ถึงวันตายเมื่อไหร่ แต่จะถูกลงโทษทัณฑ์ให้ได้รับความทุกข์ทรมานจากบาปกรรมที่ก่อเอาไว้ คุณยายสุวรรณเล่าว่าชายสองคนได้พามาขึ้นรถไฟแล่นย้อนกลับมายังบ้านอีกครั้ง พอเข้าไปในบ้านทั้งสองจับร่างของคุณยายสุวรรณเหวี่ยงขึ้นไปทับร่างจริงๆของคุณยายที่นอนแน่นิ่งอยู่บนเตียง ครั้นนั้นคุณยายสุวรรณก็รู้สึกตัววูบขึ้นมาเหมือนกับสลบไม่ได้สติแล้วฟื้นตื่นขึ้นมาอีกครั้งคุณยายลืมตาขึ้นก็ยังมองเห็นชายสองคนนั้นยืนอยู่ข้างๆเวลานั้นประมาณตีห้าเป็นเวลาใกล้สว่างมากแล้ว มีคนในครอบครัวห้อมล้อมอยู่รอบเตียงเพราะคิดว่าคุณยายสุวรรณเสียชีวิตเนื่องจากหัวใจหยุดเต้นไม่มีลมหายใจเข้าออกตามปกติเมื่อคุณยายได้สติรู้สึกตัวพร้อมกับท่านได้ชี้ให้ทุกคนดูชายสองคนแต่ไม่มีใครเห็นและเมื่อหนึ่งในสองชายนั้นพูดก็ไม่มีใครได้ยินมีแต่คุณยายสุวรรณได้ยินว่าอย่าลืมที่สั่งไว้นะจงทำกุศลผลบุญทำแต่ความดีเอาไว้ให้มากๆอีกยี่สิบเก้าปีจะมารับ จากนั้นร่างของชายสองคนหรือยมทูตก็หายไปหลังจากที่คุณยายสุวรรณฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาอาการเจ็บป่วยจากโรคตับอักเสบก็หายเป็นปลิดทิ้งนับเป็นเรื่องที่สร้างความแปลกใจให้แก่แพทย์ผู้รักษาเป็นอย่างยิ่งยังมีเรื่องน่าอัศจรรย์ระหว่างที่คุณยายสุวรรณแจ้งมงคลตายไปอีกเรื่องหนึ่งกล่าวคือขณะที่คุณยายสุวรรณถูกชายสองคนยมทูตนำตัวไปขึ้นรถไฟและรถไฟกำลังแล่นไปยังจุดหมายปลายทางระหว่างทางรถไฟได้จอดรับคนขึ้นมาจำนวนหนึ่งในกลุ่มคนที่ขึ้นมานั้นคุณยายสุวรรณจำคนคนหนึ่งได้เพราะเป็นผู้รู้จักคุ้นเคยกันอย่างดีชื่อพี่ทุเรียนและได้สนิทสนมกันมาตั้งแต่คุณยายสุวรรณทำงานอยู่ที่บ้านมีจังหวัดลพบุรีพี่ทุเรียนมีสามีชื่อจรูนออกจะเป็นคนเจ้าชู้อยู่สักหน่อยคุณยายสุวรรณเป็นนางพยาบาลมีหน้าที่ฉีดยาให้คนไข้คนรู้จักมักเรียกคุณยายว่าคุณหมอซึ่งพี่ทุเรียนก็พลอยเรียกคุณหมอด้วยอีกคนเมื่อมาพบกันบนรถไฟพี่ทุเรียนได้ทักทายขึ้นก่อนคุณหมอก็มาเหมือนกันหรือใช่ค่ะคุณยายตอบพี่ทุเรียนมาทำอะไรที่นี่ล่ะขณะนั้นคุณยายสุวรรณไม่รู้ว่าตัวเองตายแล้วพี่ทุเรียนไม่ได้ตอบคำถามนี้และไม่ได้พูดจาสนทนากันต่ออีกหลังจากคุณยายสุวรรณฟื้นคืนชีวิตได้สามวันคุณจรูนสามีพี่ทุเรียนก็มาหาแจ้งข่าวน่าสลดใจว่าพี่ทุเรียนเสียชีวิตเมื่อหกวันก่อนที่จังหวัดสิงห์บุรีดังนั้นตอนที่คุณยายสุวรรณพบพี่ทุเรียนในมิติหลังความตายจึงเป็นช่วงเวลาที่พี่ทุเรียนได้เสียชีวิตไปแล้วเป็นเรื่องน่าแปลกอย่างยิ่ง ตั้งแต่คุณยายสุวรรณฟื้นคืนชีวิตมาใหม่ ท่านก็ทำบุญกุศลอย่างจริงจัง เพราะรู้แน่แล้วว่าการตายไม่ใช่การจบสิ้นชีวิตเพียงเท่านั้น กรรมดีหรือกรรมเลวคือส่วนสำคัญที่จะนำไปสู่สุคติหรือทุคติต่อไปอย่างแน่นอน นอกจากประสบการณ์ตายแล้วฟื้น และมีโอกาสได้เห็นบางส่วนของนรกมาแล้ว คุณยายสุวรรณยังประสบกับเรื่องวิญญาณอันเป็นการยืนยันว่า ตายแล้วต้องได้รับกรรมอีก นั่นคือปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย คุณยายสุวรรณตั้งใจจะทอดกฐิน เพราะไม่เคยเป็นประธานมาก่อน ระหว่างที่จัดเตรียมงานบุญครั้งนี้ คุณยายสุวรรณได้ฝันถึงพี่ทุเรียนอีก ในฝันนั้น พี่ทุเรียนมีท่าทางเศร้าหมอง ได้มาพูดคุยกับคุณยายสุวรรณ ทำนองปรับทุกข์ว่า คุณหมอทำบุญอะไรก็ได้ผลสมบูรณ์ทุกอย่าง แต่ดิฉันสิ เคยทำบุญอะไรไว้ กลับได้ผลนิดเดียว ทั้งนี้ก็เพราะ พี่ทุเรียนบอกถึงกรรมของตน แต่คุณยายสุวรรณไม่ประสงค์จะเปิดเผย ถ้าคุณหมอไปทอดกฐิน ช่วยทำบุญให้ดิฉันด้วย ทำบุญด้วยเต่านะ อุทิศกุศลให้ด้วยนะ ต่อมาอีก สองถึงสาม วัน บังเอิญคุณจรูน สามีพี่ทุเรียนแวะมาเยี่ยมเยือน คุณยายสุวรรณจึงได้สอบถามว่า ก่อนหน้านี้พี่ทุเรียนเคยไปทอดกฐิน ไม่ได้ถวายเต่าบ้างเลยหรือ คุณจรูนก็ยืนยันว่าไม่มีเต่าจริงๆ เมื่อคุณยายสุวรรณทอดกฐิน จึงทำบุญถวายเต่าด้วย แล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้พี่ทุเรียน ตามที่เธอมาบอกในความฝัน เวลาผ่านไปไม่นาน พี่ทุเรียนก็มาเข้าฝันคุณยายสุวรรณอีก คราวนี้บอกให้คุณยายสุวรรณช่วยไปเตือนคุณจรูนผู้เป็นสามีด้วยว่าจะมีเคราะห์ถึงตายให้ระมัดระวังรักษาตัวให้ดี โดยเฉพาะอย่าไปทางจังหวัดนครราชสีมาเด็ดขาด จะมีเคราะห์ถึงตายโหง คุณยายสุวรรณทราบข่าวจากความฝัน รู้สึกไม่สบายใจเอาเสียเลย รีบเขียนจดหมายไปถึงคุณจรูน คุณจรูนก็มาหา คุณยายสุวรรณได้เล่าความฝันที่พี่ทุเรียนมาหา มาเตือนให้ฟัง แต่คุณจรูนดูเหมือนไม่ค่อยเชื่อถือเรื่องความฝันแม้แต่น้อย ยังพูดขำๆ ทีเล่นทีจริงอีกว่า ยายทุเรียนนี่ตายแล้ว ยังตามมาหึงอีก ฉันยังแข็งแรง ไม่ตายง่ายๆหรอก เวลานั้นคุณจรูนมีเมียน้อยหนึ่งคน มีตั้งแต่พี่ทุเรียนยังมีชีวิต จึงเห็นคำเตือนจากพี่ทุเรียนเป็นเรื่องขบขันมากกว่า จะถือเป็นจริงเป็นจัง ทำให้คุณยายสุวรรณไม่รู้จะทำอย่างไร เพราะความเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นบังคับกันไม่ได้ นอกจากเกิดความรู้สึกเป็นห่วงคุณจรูนอย่างจริงใจ เนื่องจากนับถือสนิทสนมกันมานาน ต่อมาสัมภากรอำเภอ ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของคุณจรูน ได้รับคำสั่งให้ย้ายไปอยู่จังหวัดนครราชสีมา วันเดินทางไปรับตำแหน่ง คุณจรูนและพรรคพวกเพื่อนฝูงได้พากันขับรถเก๋งส่วนตัวตามไปส่งถึงนครราชสีมาตั้งแต่เช้า อยู่ที่นครราชสีมาเป็นเวลาพอสมควรแล้ว คุณจรูนและเพื่อนๆก็กลับกรุงเทพ ช่วงที่ขับรถกลับ คุณจรูนขับรถเร็วผิดปกติ เป็นที่น่าหวาดเสียว ผู้ที่นั่งรถมากับคุณจรูน ถึงกับบอกให้คุณจรูนจอดรถ แล้วย้ายไปนั่งรถคันอื่น พร้อมกับบอกว่า คนอะไร ขับรถหวาดเสียวเหลือเกิน คืนขับแบบนี้เดี๋ยวก็ได้ตายกันหมดหรอก จากนั้นคุณจรูนก็ขับรถต่อไป แต่ไปได้ไม่เท่าไหร่ ก็เกิดอุบัติเหตุ นั่นคือรถของคุณจรูน ซึ่งแล่นด้วยความเร็ว แฉลบคว่ำ คุณจรูนได้ตายคาที่ด้วยสภาพสยดสยอง หัวขาดกระเด็น กลิ้งอยู่กลางถนน คุณจรูนตายโหงเช่นที่พี่ทุเรียนมาเตือนจริงๆ สำหรับคุณยายสุวรรณแจ้งมงคล นับตั้งแต่ท่านตายแล้วฟื้น ท่านก็ได้ทำบุญสร้างกุศลเป็นการใหญ่ และยังได้สร้างถาวรวัตถุ อันเป็นศาสนสถาน ถวายให้แก่วัดวาอารามอีกหลายวัด ทุกครั้งที่คุณยายสุวรรณสร้างบุญกุศล ท่านจะแผ่ส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรเป็นอันดับแรก อันดับต่อมาคือพญายม ทุกรูปทุกนามทั่วทุกภพ การทำบุญให้ทาน เสียสละออกไป คือการชำระจิตให้กิเลสของความโลภ เห็นแก่ได้ เห็นแก่ตัว เบาบางลดน้อยลงไป จนถึงที่สุดของการไม่ยึดติด เมื่อคุณยายสุวรรณอายุได้ ห้าสิบห้า ปี ในตาของท่านเป็นต้อหิน และประสาทตาเสื่อมถึงขั้นมองอะไรไม่เห็น แม้ท่านจะอยู่ในโลกมืด แต่ดวงจิตของท่านก็แจ่มใสและอิ่มเอิบ ล่วงพ้นจากความเศร้าหมองทั้งปวง ยมทูตกำหนดให้ท่านมีอายุยืนยาวต่อมาอีก ยี่สิบเก้า ปี คือต้องตายเมื่อมีอายุ ห้าสิบเก้า ปี ครบกำหนดดังกล่าว แล้วท่านก็ยังมีชีวิตสืบต่อเนื่องไปอีกหลายปี ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับเรื่องราวของคุณยายสุวรรณแจ้งมงคลที่ท่านได้ไปเห็นนรกมา หากท่านชอบฟังเรื่องราวของการตายแล้วฟื้น เรื่องราวของคนระลึกชาติ อย่าลืมกดติดตามช่องนิมิตพิศวงเอาไว้ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในทุกวัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ